น้ำเลอกล่งกินบะได้ขันคือต่กรอนหะนามบะเลอกมันลง่งมุดก,กินเองไอหน,นูเกี่ยวให้เพิ่นบะได้ไทายตอนเกี่ยวกคเกี่ยวมือได้ไทายขั้นสุดท้าย เกี่ยงยาเพิ่นงัวมัได้เอามานเพิ่นบปกินเนี่นี่งัวสำหรับกล้วยนี่งเทิงบกเทิงหนามนันก็กินได้รประเภทเนี่ยงัวนี่อยู่นในหนามกินอะได้มันบอกยากฝน,น,น,นตกเลยอยู่ ว่านนี้ค่ะไปเกียวหยาอยู่สวนค่ะนี่ก็นอก้นองนอกบานนอ้นองนกพูนบานทั้งนั้นกระทั่งไปบันแซนทั้งไปตาดเดี๋ยวครัวกระทั่งไปบันเกะก็ฟูก็ละขกัง เลียงมาฮาปีแต่เฮียนแต่เฮียนอยู่พอนหนึ่งแต่เฮียนอยู่ปะหาเดียงมาเลยเลียงมวนมาเลยบ่คืดว่ามันสีได้ลายปนิได้หาโตบัดมาบังคืนกับตื่นห่วยค่อยเห่ากันลายลายคือกันบ่อยากให้อันอายุ ลายไปซื้ซอๆนะอายุทาลายกัอยากให้มันมันเกิดออกนำ้ำแบบขันเพิ่นอีมกะบทองไงกะมมวลบง่งมือได้ทองมวยไงจยอยๆเห็นกระดูกคางกะบบวมวลอีโตนคืออีโตนขันเหลี่ยงบวมอีมบวมพี่จักสีเลี้ยงเห็นยัง ต้องเลี่ยงให้มันใหญ่มันอีม,มันพี่ออกแม่แเพลูกปีงกระายขัดปีงบบไลนี่บางเถ้อเพิ่นลงอยู่ลงหมุดกินนี่หนามมันเลิกเพิ่นตันสูงประมาณ3มเมตรสักพอนี่อยู่กลางนาี่ประมาณหาหรือ6เมตรประมาณนั้นขวามืกยานกลัวไว้จักเป็นน้องนก สมัยตะกี้ป่าลายห้อยกับรายป่าลายรายสนิทน้องนี่เพิ่นว่ามันมันสอดน้องให้เนาะน้องให้อยู่ทางทางบันแสนเพิ่นว่ามันสอดตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่านกกระไรนกเป็ดนกอะนนนนกสัตดหนาเมีย่ยงกับร้ายอยู่นี่ ขั้วยตตกี้มากินอยู่นี่กร็กรา้รรา,ยายปีนก็ร้ายนี่ก็ร้ายเป็นได้ป่าพว่ายามแหลงนี่ลายอ่าองสามปีมานี้มันอยากแ,แหลงแหงแหลงมันบกปีนี่แต่แหลงสุดปีบางหนึ่งฝากติดตามเนเธอ